ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะเรียนถามอาจารย์คือเรื่องการเสียชีวิต ของน้องบุ้งนะครับจริงๆไม่อยากให้พูดถึงเธอเท่าไหร่แต่มันมีประเด็นที่อาจารย์โพสต์มาแล้วก็มันเป็นเรื่องผิดสังเกตมากไอ้เรื่องที่พาตัวเลขไปสัมพันธ์กับ112ของโรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะ กับ กรณีที่ คุณธนาธรอีก พาคณะไปเสวยสุขนะ เยี่ยมชมบ้าน เก่าของอาจารย์ปรีดีที่คุณธนาธรซื้อเอาไว้ โอ้โหเด็กที่ต่อสู้นะด้วยความเชื่อของตัวเองเนี่ยนะจนตัวตายลงไปเนี่ยนะมันดูขัดแย้งกัน
อืม
หลานตัวเอง นะพอโดนคดีเฮ้ยพอแล้ว นะอย่าไปยุ่งหยุด
อืมอ่างอัง
สารภาพนะ
อืม
ได้รับการรอลงอาญา
อืม
ได้รับการประกันนะแต่กับลูกหลานคนอื่น สู้ ต้องสู้ นะยุคไม่มีที่สิ้นสุด รบกวนอาจารย์นะไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก่อนนะ
ก่อนไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ผมเล่าเรื่องส่วนตัวว่าผมเคยเจอทั้งบุ้งและหยกนะครับ เคยเจอ คือ
เจอกัน
เจอกัน
แบบพูดคุยหรือว่าเจอแบบเดินผ่าน
ไม่ได้คุยเดินผ่านนะฮะเดินผ่านแล้วก็ไปเจอกันหน้าบัลลังก์
อ๋อที่ศาล
ที่ศาลนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ คดีของ สามเณรชารัตน์นะหรือโฟกนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มเดียวกันนี่แหละนะครับ
ครับ
ทำผิด112ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้วันนั้นพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีผมกับอาจารย์ตรีดาวอภัยวงศ์
ครับ
นะครับผมก็เดินเข้าไปศาลนะฮะ นะจากด้านหน้าถนนเจริญกรุงนะ เข้าไปนะฮะก็เห็นบุ้งกับหยกแล้วก็กลุ่มทะลุวังเนี่ย กำลังแบบเถียงกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจศาลอยู่
ครับ
นะครับผมก็ ดูหน้าบุ้งเขาก็แบบไม่มีความสุขอะเครียดมากหยกก็ตัวเล็กๆผมสียังเด็กๆเลย
ยังเด็ก อายุ15 16เนี่ย
ยังดูไม่เป็นสาวเลยส่วน
ครับ
บุ้งก็จะตัวแบบตัวเตี้ยๆแล้วก็ดำๆหน่อยนะครับแล้วก็หน้าตาไม่ค่อยมีสุขแล้วก็แบบ
ครับครับ
อ้วนมากเนี่ยผมก็ ก็มองน้องเขาแบบ เขาทำอะไรกันนอนะผมก็ ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปเป็นพยานบนหน้าบัลลังก์ก็สักพักหนึ่งเขาตามมานะเขาก็คงมาฟังคดีโฟกนะ
ครับ
คดีสามเณรซึ่งตอนนั้นสึกแล้วนะฮะ
ครับ
ตอนแรกหนีไปต่างประเทศด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปรากฏว่า เย็นวันนั้นมาก็เลยมี คดีอีกคดีหนึ่งคือบุ้งเนี่ย ถีบ ปีนรั้วศาลอาญากรุงเทพใต้ทั้งที่ประตูก็เปิดนะเพราะผมก็เพิ่งเดินเข้ามา
ครับ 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 ครับ
ปีนรั้วแล้วก็ไปเตะ ตำรวจของศาล ตำรวจศาลโดนเตะก็เลยเอาดิ้วเหล็กเนี่ย ตีบุ้งเขาก็แบบถ่ายคลิปว่าเขาโดน
ทำร้าย
ทำร้ายนะครับผมไม่ได้เห็นด้วยกับพฤติกรรมของบุ้งหรอกนะครับไม่ได้เห็นด้วยเลยนะครับผมรู้สึกว่าเขาก็ เกินกว่าเหตุมากที่ไปดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ไปบุกรุกที่ศาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
ครับ
แล้วก็นั่นแหละเป็นเหตุที่ทำให้บุ้งเนี่ยถูกถอนประกันเพราะมีคดี112อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็พอบุ้งถอนประกันเนี่ยบุ้งก็ มันก็มาจากวันนั้นนะบุ้งเขาก็
ครับ
อดอาหาร
ครับ
นะบ้างอะไรบ้างนะครับแล้ว ก็นำไปสู่การเสียชีวิตนะครับนะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็แถลงนะชันสูตรศพบอกว่า
ครับ
มีหัวใจโตมาอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้หัวใจโตเนี่ยเท่าที่ถามหมอเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นมานานแล้วหมายความว่า เขาน่าจะแบบมีสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่าหัวใจโตคือเกิดจากน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็แบบหัวใจไม่ดีอยู่แล้วเสร็จแล้วก็ มี ไอ้เกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลซึ่งก็อาจจะเกิดจากอดอาหารส่วนหนึ่งแล้วพอไปกินอาหารเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะที่ ร่างกายต้องการเกลือแร่ไปช่วยย่อยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า พอมาแถลงเนี่ยผมก็ ฟังแล้วมันแปลกๆตรงที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยแถลงออกมาว่า บุ้งเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตอน 9:30 น
ครับ
นะแล้วก็เสียชีวิตตอน 11:22 นาฬิกา
ครับ
ผมก็ลบเลขดูเขาบอกว่าไปถึงก็แบบไม่หายใจแล้วเขาก็ทำ CPR นี่คือการปั๊มหัวใจซึ่ง
ครับ
อาจจะมีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าเอาไฟฟ้าช็อกหรือว่ามีการปักไออะดรีนาลีนเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้นั่นแล้วก็มีการปั๊มนะให้หัวใจกลับมาทำงานนะก็ปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
เขา แถลงมาว่า กู้ชีพโดยการทำ CPR ไป112 นาที
อืม
นะผม
ตัวเลขอะไรจะดีอย่างนั้น
แล้วก็เสียชีวิตเวลา 11:22 ผมเนี่ยตอนแรกอะยังไม่ได้เห็นแถลงการนี้ผมก็
ครับ
รู้โดย common sense บอกว่า อย่าโหนศพบุ้งอย่าแห่ศพบุ้งเลยน้องเขาก็จากไปแล้วขอแสดงความเสียใจอะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ
ผมก็โพสต์แบบคล้ายๆกับว่า ดักทางสังคมนิดนึงว่าอย่าโหนนะปรากฏว่าคนแรกที่
ครับ
ที่ทำคอนเทนต์และโหนเนี่ยคือ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติทำละครการเมืองว่าทำ CPR ไป112 นาทีเสียชีวิตเวลา
เกือบ 2 ชั่วโมง
เกือบ 2 ชั่วโมง
เขาทำมันแบบนั้นจริงไหมในทางการแพทย์อาจารย์มีความรู้เรื่องนี้ไหม
ผมพอมีความรู้เพราะว่าผม
อ่า
เคยเห็นคน ผมก็เข้าโรงพยาบาลน่ะก็เห็นเวลาคนที่ ไม่หายใจหัวใจล้มเหลวนะก็ทำ
อ่า
CPR ต่อหน้าเรา เขาก็พยายามทำเต็มที่ก็20 นาที
ทำมาไม่นานเนี่ย 2 ชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมง 112 นาทีฮะ
ไม่นาน ไม่ มีเกือบ2 ชั่วโมงนะผมก็ว่า แปลกเว้ยมันคือผมเนี่ยมันก็เป็นมนุษย์ที่มีประสบการณ์ชีวิตหลากหลายหน่อยนะ
อ่า
ผมเคยเห็นการยื้อชีวิตคนมาเยอะพอสมควรนะด้วยเหตุและปัจจัยบางอย่างนะมีคนมาตายต่อหน้าต่อตาผมเนี่ยให้เห็นเยอะพอสมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเห็นคนตายมาเยอะ
ครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ ทั้งโดยอุบัติเหตุหรือไม่อุบัติเหตุนะอันนี้เป็นเรื่องไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือเป็นกรรมแต่เห็นจริงๆนะอันนี้ก็ผมก็เห็นเวลาทำ
ครับ ครับ
CPR ในโรงพยาบาลเนี่ย โอ้โหพี่ บางทีเนี่ยนะครับหมอกับพยาบาลเนี่ยนะฮะพยาบาลนุ่งกระโปรงขาวนะ ปั๊มเนี่ย ทุ่มสุดตัวเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเอาไอ้ไฟฟ้าช็อกนะปักอะดรีนาลีนนะ
ครับ
กระโดดขึ้นไปคล่อมแบบเหงื่อเนี่ยแตกแบบเหนื่อยมาก
คือนอกจากความเหนื่อยแล้วจิตใจก็อยากให้คนป่วยฟื้นขึ้นมาครับ
เพราะ ใช่ คือจะเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลเป็นคนทำ
ครับ
CPR เนี่ยโอ้มันใช้แรงมหาศาลผมเห็น
ครับ
แบบเหงื่อซกเลยนะ ผมก็แบบว่า112 นาที ผมก็แบบรู้สึกว่าขัดกับ common sense เสร็จแล้วผมมีพี่ที่สนิทกันนะพี่พยาบาลนะพี่พยาบาลเขาก็เล่า นะพี่พยาบาลคนนี้ตอนนี้เป็นพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในศิริราชนะ
ครับ
เขาก็เล่าว่าเขาเคยมีประสบการณ์ทำ CPR คนไข้เด็กคนหนึ่งนะ เขาพยายามยื้ออยู่เกือบชั่วโมง แล้วแบบเขาบอกนั่นคือแบบเกือบชั่วโมงนี่คือนานที่สุดในชีวิตผมก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
นานสุดละ
บอยพี่เลี้ยงน้องคนหนึ่งมาเกือบ10 ปีเป็นน้องที่ป่วยแล้ว ป่วยมากแล้วก็ไม่มีโอกาสออกจากโรงพยาบาลก็อยู่ในห้อง ICU เด็กที่ศิริราชมาตั้งแต่เกิดใหม่ๆ เลี้ยงมันตั้งแต่เกิดใหม่ๆจนมันน่ะ10 กว่าขวบแล้วมันก็คุยเล่นมันก็อ้อนมันก็กอดพี่ก็ไม่มีลูกพี่ก็รักมันอย่างกับลูกแล้วมันก็แบบ ทำอย่างนี้กับหมอกับพยาบาลทุกคนเป็นลูกรักของหมอพยาบาล นะแล้วก็แบบจะเสียชีวิตอย่างเงี้ยหลายครั้งหมอกับพยาบาลศิริราชหมอเด็กพยาบาลเด็กก็รัก อะเลี้ยงมาพี่ต้อยไม่รู้จะใช้คำว่ายังไง
ฮะ ฮะ พ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงเพราะต้องอยู่โรงพยาบาลเพราะมีความเสี่ยง
พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงอยู่ตรง ICU เด็ก อยู่ใน ICU เด็กบอก พี่ไปเดินตลาดวังหลังนะเห็นขนมพี่ก็นึกถึงมันพี่ก็จะต้องซื้อมาให้มันกินเพราะพี่รัก พี่รัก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 ยังกับลูกเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด หมอพยาบาลเด็กศิริราชคิดอย่างนี้หมดเลยเพราะเลี้ยงมา
ครับ
วันสุดท้ายของน้องคนนี้นะครับน้องเขาก็หยุดหายใจนะครับพี่ก็กระโดดขึ้นไปทั้งกระโปรงนั่นแหละไปปั๊มนะไปทำ CPR พอพี่หมดแรง หมออีกคนนึงสลับขึ้นหมอพยาบาลสลับกันเป็นชั่วโมงนะ สุดท้ายเนี่ยนะครับ พ่อกับแม่เขาเนี่ยเดินเข้ามาในวอร์ดมีคนหนึ่งที่มีสติคือหมอกับพยาบาลเนี่ยทำใจไม่ได้ที่จะให้เด็กคนนี้ตายเขาเลี้ยงมา
เพราะเขาเลี้ยงมา เขาเห็นมา
เขาเห็นมาเขาปั๊มมาไม่รู้กี่รอบเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องยื้อให้ถึงที่สุด
พ่อกับแม่บอกพอแล้ว
พ่อกับแม่อุ้มพระมาองค์หนึ่ง ทั้งน้ำตาร้องไห้ นะแล้วก็ยกมือไหว้ หมอกับพยาบาลที่เหงื่อแตกยืนรอบเตียงพยายามจะทำ CPR อยู่ สลับกันขึ้นไปจนแบบหมดหนทางทำทุกวิถีทางแล้วอ่ะนะ เขาบอกว่า ปล่อยน้องไปเถอะค่ะ ปล่อยน้องไปเถอะครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ หมอกับพยาบาลศิริราชที่เป็นหมอเด็กพยาบาลเด็กเนี่ยนะ ช็อก แต่ก็ต้องเดินออกมา แล้วก็ให้พ่อกับแม่เนี่ยอุ้มพระไปกอดลูกแล้วก็บอกลูกว่าไปเหอะ พ้นทุกข์นะฮะ
ครับ
หมอกับพยาบาลที่พยายามทำ CPR ก็ยืนล้อม นะแล้วก็ปรากฏว่าคนที่ทำใจไม่ได้ไม่ใช่หมอไม่ใช่พ่อกับแม่กลายเป็นหมอกับพยาบาล
ที่
ที่
เห็นเด็กคนนี้มาตั้ง
เลี้ยง
ซึ่งทำไปเกือบชั่วโมง
เกือบไปชั่วโมงหนึ่ง
ไอ้นี่2 ชั่วโมง
อันนี้2 ชั่วโมงแล้วพี่ผมก็เลยถามบอกว่าแล้ว พวกหมอกับพยาบาลรู้สึกยังไง แกก็บอกว่าโหบอยพี่ทำใจไม่ได้หมอที่ช่วยกันเลี้ยงมาทุกคนทำใจไม่ได้ แต่ก็หนึ่งก็คือต้องเคารพการตัดสินใจของพ่อแม่สองก็คือ รู้ว่าฝืนสัจธรรมของชีวิตไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามทำ CPR ไปชั่วโมงหนึ่งนะ ก็รู้แหละว่าไม่ฟื้นหรอกแล้วก็ไม่รู้ว่าซี่โครงหักไปกี่ซี่เพราะว่าการทำ CPR เนี่ย กดกระแทกนะครับกระตุ้นหัวใจเนี่ย บางทีซี่โครงหักทิ่มปอดจนปอดทะลุตายก็มีนะเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอย่างอื่นที่มันจะแทรกซ้อนอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าแล้วพี่รู้สึกไงพี่ก็เลยเคสเนี้ยทำให้พี่หันมาทำเรื่อง การรักษาแบบประคับประคองสำหรับคนไข้ระยะสุดท้ายที่เรียกว่า palliative care เพราะว่าพี่รู้ว่าบางครั้งเราฝืนธรรมชาติไม่ได้คนเรามันจะต้องเสียชีวิตกลับมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในเคสของบุ้ง
ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจารย์ฟันธงเลยว่าเล่นละครสร้างเรื่องขึ้น
คือ
แล้วมหาลัยธรรมศาสตร์เขาไม่สอบหรือเขาไม่
ก็เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผิดปกติ
อ่า ฮะ
คือผมอ่ะ ก็ฮะ CPR ไป112 นาที คราวนี้อาจารย์ไวยกูลนะครับอาจารย์ไวยกูลที่อยู่วชิระพยาบาลเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ไวยกูลนะครับสถาปนวัฒน์นะครับ
ครับ
เป็นอาจารย์ศัลยแพทย์ ที่วชิระก็เอางานวิจัยของวารสาร Scandinavian Journal of Trauma Resuscitation and Emergency Medicine เป็นวารสารทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินและการกู้ชีพ
ครับ
โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็เป็นวารสารที่มี ได้รับการยอมรับสูงมากในระดับโลกมีเขาเรียกว่า H index นะครับสูงถึง 64 เป็นวารสารที่เป็น SCImago Quartile 1 มาโดยตลอดเป็นชั้นดีอ่ะชั้นดีมากนะครับเขาศึกษาความสัมพันธ์ของเวลาที่ใช้ทำ
ครับ
CPR
ครับ
กับโอกาสที่
จะฟื้น
จะฟื้นกลับมาใหม่นะครับเขาก็ ต้องให้น้อง insert กราฟเนาะ
ครับ
กราฟเนี่ยนะครับก็จะมี4เส้นนะครับเขา ก็บอกว่า ยิ่งเวลาผ่านไปนะครับยิ่งใช้เวลาทำ CPR มากเท่าไหร่โอกาสจะฟื้นกลับมายิ่งไม่มีนะ
อืม
พอหลังจากนาทีที่60หรือ70ไปเนี่ยนะครับหลัง60นาทีไปนะครับโอกาสที่จะฟื้นเนี่ยเท่ากับ 0นะคราวนี้เขาแบ่งเป็น4เคสก็คือเคสที่ดีที่สุดจะเป็นเส้นบนโอกาสฟื้นเยอะสุดแกนตั้งคือความน่าจะเป็นที่ฟื้นหรือรอดชีวิตแกนนอนคือเวลาที่ใช้ทำ CPR กรณีที่1คือตอนหัวใจล้มเหลวว่ามีคนเห็นเหตุการณ์
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เอามาช็อคไฟฟ้าได้ด้วยคือบางคนไข้เป็นคนก็ช็อคไฟฟ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่มีคนเห็นตอนที่ heart attack นะ heart failure แล้วก็
ครับ
สามารถช็อคไฟฟ้าได้เนี่ยโอกาสรอดจะสูงขึ้นแต่เกินกว่า60ก็คือ0 นะเคสที่โอกาสรอดน้อยที่สุดคือตอนที่หัวใจล้มเหลวไม่มีคนเห็นแล้วสภาพร่างกายไม่ดีพอที่จะช็อคไฟฟ้าเส้นก็จะแบนมากโอกาสรอดก็จะน้อยผมก็บอกว่าเฮ้ย
ครับ ครับ ครับ
หมอมันต้องโทษนะหมอเขาต้องเคยได้อ่านงานวิจัยว่าการทำ CPR หลังจาก60นาทีไปเนี่ยโอกาสฟื้นเนี่ยคือ0
เขาอ่านไม่เคยอ่านเป็นไปได้ไหม
แต่ว่าโดย common sense โดยโรงเรียนแพทย์เขาก็ต้องสอนว่า
แต่ถ้าไม่อ่านก็แสดงว่า มันน่าตั้งข้อสังเกตสำหรับแพทย์ธรรมศาสตร์แล้วว่าความรู้เพียงพอหรือเปล่าหรือเจตนา แอบแฝงทางการเมืองหรือเปล่า
คราวนี้ที่มันประหลาดก็คือว่า สุดท้ายโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มาบอกว่าเสียชีวิตตั้งแต่มาถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้ว
อ่า
9:30 เนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ไปทำ CPR ต่อจนถึง 11:22 เป็นเวลา112 นาทีหรือเกือบ2ชั่วโมง ผมก็อ้าว น้องพยาบาลน้องเด็กที่ ICU เด็กที่ศิริราชที่หมอพยาบาลเด็กเลี้ยงกันมา10 กว่าปีชั่วโมงหนึ่งก็แบบว่า
ไอ้แบบนี้มันจะมีไหมแพทยสภาอะไรคือตอนนี้นะ ปัญหาเกี่ยวเรื่องหมอโรงพยาบาลนะโอ้ตั้งแต่กรณีเรื่องคุณทักษิณมาแพทยสภาเนี่ยเงียบฉี่อาจารย์
คือเนี่ยฮะผมอ่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรนะครับก็มีหมอคนหนึ่งนะชื่อคุณหมอโชคชัยเรืองโรจน์นะเป็นหมอเด็กนะคือผมก็เล่าเคสที่ศิริราชให้หมอคนนี้ฟังเขาเป็นหมอเด็กเขาก็บอกว่า
ครับ
คือแถลงการก็บอกชัดเจนว่าจริงๆบุ้งเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ 6:30 นที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
มาแล้ว
นะมาแล้วเขาก็ปั๊มมาตลอดทางทำ CPR มาตลอดทางจน
ครับ
9:30 นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าทำ CPR มาแล้ว180 นาที จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ บนแล้วก็บนแอมบูเลนซ์บนรถพยาบาล36
ครับ
กิโลโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยอยู่ตรง
งามวงวาน
งามวงวานคลองเปรมเนี่ยนะครับงามวงวานเนี่ย
ครับ
ไปถึง
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
รังสิตธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต36 กิโล จาก งามวงวานไปแจ้งวัฒนะโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดชื่อโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะของคุณหมอเหรียญทอง
ครับ
โดยหลักของการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย ควรส่งโรงพยาบาลที่ใก
ใกล้ที่สุด
ล้ที่สุดโอกาสรอดจะมากที่สุด
อ๋อแต่ใกล้ที่สุดต้องโรงพยาบาลนนทเวชนะ
นนทเวชอาจจะใกล้กว่าใช่
ฮะ
นะนนทเวชอาจจะใกล้กว่าแต่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคือ ผมก็ตกใจเราบวกเลขกันดูนะ
ครับ
6:30 นถึง 9:30 นเท่ากับ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ย 180 บวกกับ 112เป็น292
ครับ ครับ
นาที
ฮะ
เท่ากับว่าทำ CPR นะ180บวกกับ112นะฮะ
292
292 นาทีก็เกือบ3เกือบ5 ชั่วโมง
290เท่าไหร่นะอาจารย์
92 นาที
92หารด้วย60นะนี่จิ้มตัวเลขให้ดูเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ เกือบ3เกือบ5 ชั่วโมงอ่ะ ผมก็ แบบ นะแล้ว หมอโชคชัยเรืองโรจน์เนี่ยนะครับก็บอกว่า3
ครับ
ชั่วโมงพอมาถึงธรรมศาสตร์เนี่ยไม่มีสัญญาณชีพอะไรแล้วหัวใจก็ไม่เต้นคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ไม่มีระบบประสาทอะไรก็ไม่ตอบสนองแล้วก็ทำ
อืม
CPR ถ้าพูดตรงๆคือทำ CPR กับศพบุ้งต่อไปอีก112 นาที
ครับก็เราก็พอ
ผมใช้คำรุนแรงไปไหม ทำ CPR กับศพบุ้งไปอีก112 นาที
เราก็ได้เห็นภาพบางอย่างนะครับท่านผู้ชมว่า วันนี้นะ การเมือง มันเข้าไป แทรกซึมอยู่ทุกอนู และการเข้าไปแทรกซึมเนี่ยมันทำให้ หลักการ นะครับในแต่ละหลักการไม่ว่าหลักการทางการแพทย์การเมืองการปกครองหลักการการดำรงอยู่หลักการข้อกฎหมายทุกอย่างมันผิดเพี้ยนหมดนะอาจารย์นะ
มัน
สังคมเราน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงครับคือ เอาเรื่อง วงการแพทย์ง่ายๆก่อนนะ ก็มีคำถามว่าอะไรเป็นแรงจูงใจที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยพยายามทำ CPR เพื่อกู้ชีพอีกเกือบ2ชั่วโมงทำไมต้องหมกมุ่นกับตัวเลข112มันมีเหตุผลทางการแพทย์อะไรหรือมันมีเหตุผลทางการเมืองอะไร ที่จะต้องสร้างคอนเทนต์112 11.22 เป็นบทละครการเมืองไหมนะครับ จงใจไหมหรือว่าแค่บังเอิญ